วันเวลาของอดีตนายกทักษิณชินวัตรน้อยลงเต็มทีครับเจตนารมณ์ของทุกคนในพรรคเพื่อไทยจึงคิดเห็นเหมือนกันว่าจะต้องได้อำนาจรัฐถ้าไม่ได้อำนาจรัฐนั่นก็เหมือนกับการสิ้นสุดของเครือข่ายการเมืองของอดีตนายกทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทย รวมระยะเวลา สิบเจ็ด ปี ที่มีการต่อสู้กันระหว่าง กลุ่มการเมืองสองกลุ่มนั่นคือกลุ่มอำนาจนิยมกับกลุ่มของอดีตนายกทักษิณชินวัตร สิบเจ็ด ปี เครือข่ายของอดีตนายกทักษิณชินวัตรได้ใช้อำนาจรัฐอยู่เพียงแค่สามปีเศษๆครับ สามปีเศษๆนั่นเหลือเวลาอีกประมาณสิบสามปีกว่า ที่อำนาจรัฐมันตกอยู่ในมือของเครือข่ายอำนาจที่อยู่ตรงข้ามกับครอบครัวชินวัตรและอดีตนายกทักษิณ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ระหว่างสามปีเศษกับมากกว่าสิบสามปีนั้นเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลย ตั้งแต่รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์ มาจนถึงรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและมาต่อที่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา ยาวนานมากครับ จึงทำให้เครือข่ายของอดีตนายกทักษิณชินวัตรนี่ต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะต้องเคลื่อนเอาตัวเอง เข้ามาใช้อำนาจรัฐ นั่นคือเป็นรัฐบาล ให้สำเร็จ ให้จงได้ ต้องบอกกับท่านที่เคารพทั้งหลายอย่างนี้ครับ มันคือความฝัน มันคือความหวัง ของคนในพรรคเพื่อไทยแม้แต่คนที่อยู่ในครอบครัวชินวัตร อุ๊งอิ๊งในฐานะลูกสาวคนสุดท้องและจะเป็นคนถือธงนำการเมืองของครอบครัวชินวัตรในนามผู้นำตัวจริงของพรรคเพื่อไทยจึงได้ประกาศเจตนารมณ์ตลอดเวลาว่าต้องได้อำนาจรัฐต้องได้อำนาจรัฐเท่านั้นถึงจะบันดาลทุกอย่างได้นี่พูดที่เวทีขอนแก่นนะครับเวทีอุดรก็พูดนี่ก่อนจะถึงการลงสมัครรับเลือกตั้งเกือบปีนะครับ ตั้งแต่ตั้งครอบครัวเพื่อไทยจุดมุ่งหมายก็คือต้องได้อำนาจรัฐ อาการวอนอาการต้องการอาการนีดสูงสุดที่จะต้องการอำนาจรัฐจึงสะท้อนออกมาให้เห็นว่า มันยาวนานเหลือเกิน แล้วก็มีคนที่อยู่แวดล้อมอดีตนายกทักษิณ และคนที่เป็นติงแทงหรือแม้กระทั่งผู้แทนราษฎร ในพรรคเพื่อไทยเอง เห็นพ้องต้องกันว่า ถ้าจบการเลือกตั้งครั้งนี้ นั่นคือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าสิ้นสุดการเลือกตั้งทั่วไปครั้งนี้แล้วพรรคเพื่อไทย ไม่ได้เป็นรัฐบาล ไม่ได้มีอำนาจรัฐ ทุกคนล้วนแล้วแต่สรุปตรงกันว่า ถึงคราที่พรรคเพื่อไทยต้องล่มสลาย วันนี้อดีตนายกทักษิณชินวัตร เจ็ดสิบสี่ ปี ย่าง เจ็ดสิบห้า วันเวลาของอดีตนายกทักษิณชินวัตร น้อยลงเต็มทีครับ เพราะ แต่ละวันแต่ละวันที่มันเดินหน้าไปนั้นเนี่ย มันเดินหน้าไปสู่ความล่มสลาย เดินหน้าไปสู่ ความว่างเปล่า การดับสูญ ซึ่งมันเป็นวัฏฏะของชีวิตอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมีเงินมากมายเป็นแสนล้านเป็นล้านล้านก็ไม่มีใครหนีความตายพ้น สังขาร มันนำไปสู่ตรงนั้น จะฉีดสเต็มเซลล์ เข็มละล้านเข็มละล้าน ก็ต้องมีวันที่ จะต้องดับศูนย์ แล้วเครือข่ายที่ทำงานให้กับอดีตนายกทักษิณ ในประเทศ ก็อายุมากขึ้นก็อายุมากขึ้นก็เดินหน้าไปสู่ความดับศูนย์ ตามวิถีชีวิต ซึ่งแต่ละคนก็ต้องเผชิญนั่นคือความตาย อดีตนายกทักษิณท่านก็รู้นะครับเรื่องนี้ ดังนั้นเนี่ย เจตนารมณ์ของทุกคนในพรรคเพื่อไทยจึงคิดเห็นเหมือนกันว่าจะต้องได้อำนาจรัฐ ถ้าไม่ได้อำนาจรัฐนั่นก็เหมือนกับการสิ้นสุด และจุดเริ่มต้นของความล่มสลายของเครือข่ายการเมืองของอดีตนายกทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทย และประกอบกับตัวเร่งสำคัญที่สุด ตัวเร่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ ติงแทงกลุ่มการเมืองชั้นแปด หรือแม้กระทั่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสสของพรรคเพื่อไทยและแม้กระทั่งคนวงในของครอบครัวชินวัตรต้องเร่งตัดสินใจเข้าสู่อำนาจรัฐ ให้สำเร็จให้จงได้นั่นคือการก่อกำเนิดของกลุ่มการเมืองที่มีชื่อว่าพรรคอนาคตใหม่ และวันนี้เปลี่ยนจากอนาคตใหม่กลายมาเป็นพรรคก้าวไกล การก่อกำเนิดของพรรคอนาคตใหม่ และเป็นพรรคก้าวไกลในวันนี้ มันจึงเป็นบท ที่จะสรุปว่าเมื่อการล่มสลายของพรรคเพื่อไทยเกิดขึ้นพรรคที่เกิดขึ้นใหม่คือพรรคอะไรนั่นคือพรรคก้าวไกลแนวทางทางการเมืองแบบอนาคตใหม่ก้าวไกลกำลังจะฮุบและกวาดเอาความนิยมของแนวทางทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยไปเป็นของอนาคตใหม่และก้าวไกล ทั้งหมดทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเริ่มแลเห็นเริ่มมองเห็น หากคนธรรมดาสามัญ มองเห็นเรื่องนี้ คนที่อยู่ ในการกำหนดเกมของพรรคเพื่อไทยย่อมจะมองเห็นเช่นกัน นั่นจึงไม่แปลกครับทำไมคนที่กุมยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยจึงต้องออกมาโจมตีทำลายเพื่อที่จะกวาดล้างพรรคก้าวไกลให้ออกจากสนามนี้ให้ได้เพราะเขาก็มองเห็นว่า สนามนี้มันจะถูกแทนที่โดยพรรคก้าวไกล มวลชนที่เคยสนับสนุนพรรคเพื่อไทยจะกลายเป็นมวลชนที่ไปสนับสนุน มวลชนที่เคยสนับสนุนพรรคเพื่อไทยจะกลายเป็นมวลชนที่ไปสนับสนุนพรรคก้าวไกล การเกิดของ พรรคก้าวไกลคือการจบของพรรคเพื่อไทย ทุกคนทราบครับ และวันนั้นกำลังจะมาถึง เมื่อทุกคนทราบและวันนั้นกำลังจะมาถึงจึงต้องทำให้สิ่งที่ เป็นความหวังสุดท้ายที่จะดำดำรงอยู่ของเครือข่ายอำนาจ ที่แวดล้อม ครอบครัวชินวัตรอยู่สามารถใช้อำนาจต่อไปได้ จะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ก็คือการเข้าสู่อำนาจรัฐ ท่านทั้งหลายครับ เมื่อคิดถึงผลประโยชน์ส่วนตัว ไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนอยู่ มันจึงทำให้แนวทางของพรรคเพื่อไทยวันนี้มันบิดเบี้ยวไง มันบิดเบี้ยวจึงคิดยุทธวิธีที่คับแคบที่สุดนั่นคือแลนสไลด์ คิดถึงยุทธวิธีที่ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้นั่นคือแลนสไลด์ จึงต้องบอกกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับ ว่าการเข้าสู่อำนาจรัฐและการเป็นรัฐบาล ของเครือข่าย อดีตนายกทักษิณที่กุมการนำของพรรคเพื่อไทยทุกวันนี้กำลังจะนำไปสู่จุดล่มสลายของพรรคเพื่อไทยเอง เตือนครั้งนี้ด้วยความหวังดี เพราะ ท่านกำลังดูถูกท่านกำลังดูแคลนมวลชนที่สนับสนุนท่าน การที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ได้ถามพี่น้องประชาชนบนเวทีปราศัย ว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในการจับมือกับพรรคพลังประชารัฐ ประชาชนจะยอมหรือไม่ยอม เสียงตะโกนทั้ง เวทีปราศัยมวลชนที่มาฟังการปราศัยนั้นออกไปในทิศทางเดียวกัน คือไม่ยอม ไม่ยอมให้ผู้นำพรรคเพื่อไทย ไม่ยอมให้พรรคเพื่อไทย ไปจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ